เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับผมคุณอัครถามมานะครับผมว่า ฝากพี่ป้อมดูเหรียญ tycoon หน่อยครับขอบคุณครับ tycoon นะครับเรามาดูกันดีกว่า ชื่อ มันเป็น coin อะไรวะ น่าจะเป็น tycoon ตัวนี้นะครับ TYC ตัวนี้ ถ้าดูจากอัตราการซื้อขาย 24 ชั่วโมงถือว่าน้อยมากนะครับผมเมื่อดูมูลค่าเบ็ดเสร็จของมัน 3.5 ล้านนี่ ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควรนะครับ มูลค่าของมันในอัตราส่วนก็อยู่ที่ 0.02 พยายามจะทำเป็นส่วนของประสบการณ์ของเทรดเดอร์นะครับผม มีตลาดที่รองรับอยู่พอสมควร มี BitGlobal มี Bittrex นะครับผม WhiteBIT นะครับ ในตลาดดังกล่าวก็ไม่ได้มีมูลค่าการซื้อขายที่สูงจนเกินไปนะ holder มีส่วนต่างอยู่ที่ 579 คนนะครับ ถือว่าน้อยพอสมควรนะ อาจจะเรียกว่าน้อยมากนะครับผมครับตา transfer ที่เกิดขึ้นนะครับผม 8,254 นะครับ จำนวนเหรียญก็เป็นจำนวนเหรียญที่ไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมใน เดี๋ยวนะ supply มีเพิ่มเหรอไม่เดี๋ยวอันนี้ 140 supply อุปทานหมุนเวียนมี 78 ล้านนะครับผม เรามาดูตัว tycoon กันดีกว่า เป็น crypto trading ธรรมดานะครับ เป็น auto โอ้เป็น autopilot ด้วยเหรอ ระบบ autopilot ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ในความคิดผมนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงใจใครหลายคน แต่ส่วนตัวผมชอบ เวลาเทรดเทรดด้วยมือดีกว่าฮะ สนุกกว่าเยอะ Hand free นะครับผม Integrated ผ่าน Binance เหรอแต่อยู่ใน Ethereum เนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยว รูปแบบก็ดูไม่ได้แย่นะครับ มี staking มี ส่วนลดให้นะครับ มี profit share ให้ มี boost มีโปรแกรม affiliate นะครับผม exclusive future ในอนาคต น่าจะไม่ใช่ในอนาคตละมั้งปัจจุบันนี้น่าจะมีแล้วล่ะ เพราะมันเขียนว่า unlock exclusive นะครับผม Tycoon in 90 เราไปดูวิดีโอกันหน่อยดีกว่า มีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมบ้าง
Tycoon is the first social crypto trading platform with a unique and fully automatic copy trader technology. You as a follower can diversify your trading portfolio by choosing your favorite traders to maximize your profits. You can allocate any individual amount to every trader you want to follow. You don't need any knowledge to use Tycoon. It is easy to understand for everybody. Traders connected to Tycoon are trading with their own portfolio at their desired exchange.
Tycoon constantly monitors their activity and shares the trades with their followers in real time. With this technology, traders can earn an additional passive income, sharing their own trades automatically with their community. Every trader will be ranked based on their success, activity, and community. You manage your own investments at your preferred exchange without giving away your investment to unknown third-party institutions. The communication between the Tycoon platform and the servers will be protected by using the highest possible security certificates, which will encrypt all the data that is sent or received. A small part of any profit will be automatically reserved to reward the traders for their services. Using the Tycoon token grants you a discount to every profit share. Take part in professional crypto trading experience and discover smarter investing by automatically copying the leading traders in our platform or get copied yourself to earn a second income.
ไม่ได้ดูรู้สึกชื่นชอบสักเท่าไหร่สำหรับตัวผมนะ เพราะว่า ถ้าใช้ Copy Trading ใช้รูปแบบ Autopilot อะไรก็ตามที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะครับ ใช้ eToro ง่ายกว่ามา คิดว่างั้นนะครับ ถ้าจะใช้ tycoon จริงๆ ใช้ eToro อาจจะง่ายกว่า หรืออาจจะ จริงๆแล้ว ใน Exchange ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้เนี่ยมัน มีฟังก์ชันที่ เมืองไทยก็มีหลากหลายตัวนะครับ อย่าง Arken อย่างเงี้ยคุณก็ใช้ Arken ได้นะ ถ้าคุณอยากใช้นะครับผมก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีอันนึงเหมือนกันนะครับใน Arken นะ ถ้ามุมมองในการใช้งานก็ไม่ได้ต่างจากอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะมีตัวเทรด มีตัว cross chain มี ระบบการใช้งานนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะ ครบครันทุกฟังก์ชันณ ระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบในการใช้งานเกี่ยวกับตัวเทรดนะครับผมก็สามารถมาใช้ได้เหมือนกัน โดยส่วนตัวแล้วถ้าคุณจะเข้าไป Tycoon Trader นะครับผมในลักษณะของการใช้ Automatical นะครับผมหรือเทคโนโลยีที่เขาใช้คำว่า Automatic นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเทคโนโลยีแนวนี้เนี่ยถ้า เงินวางไม่ถึงนะครับผมโอกาสได้กำไรน้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเงินวางไม่ถึงกำไรน้อยเนี่ยโอกาสที่จะสูญเสียกลับมาเยอะกว่านะครับผมแล้วก็ฟังก์ชันบางอย่างของมันเนี่ยก็ไม่ได้มองว่ามันจะดีเยี่ยมขนาดนั้นนะใช้คำนี้นะครับไม่ได้ดีเยี่ยมขนาดนั้น ถ้าคุณอยากจะใช้ตัว tycoon จริงๆ หรือมอง tycoon เพื่อจะเป็นตัวเก็งกำไรจริงๆเนี่ย ผมมองว่าก็ยังไม่คุ้มนะ เพราะว่ามันอยู่ใน Uniswap นะครับผมแล้วก็ค่าแก๊สค่อนข้างแพงนะ ถ้ารอ merge ก็อาจจะนานเกินไปนะครับ แต่ถ้าจะลงทุนกับตัวนี้จริงๆ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ร่วมลงไปนะครับผมเพราะว่า หลังจากที่ดูเบื้องต้นนะครับ มองว่า tycoon ยังมีปัญหาอยู่หลายปัจจัยนะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือ การแข่งขันนะครับที่มีปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะครับผมการที่ tycoon ยังเป็นน้องใหม่ในชุมชนนะครับผมแล้วก็ส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของ tycoon ก็คือ tycoon ยังมี ใช้คำว่าไงดีนะ นะเข้าไปใน Token Sniffer ก่อนแป๊บ โอ้อันนาวด้วยว่ะ โอ้แต่เปิดมา735วันแล้วเหรอ มีอะไรที่ดูไม่นี่บ้าง อัตราการ burn งั้นเหรอ ไปดูภายในกันหน่อย มูลค่า liquidity น้อยนะครับผมมูลค่าการเทรดต่อ24ชั่วโมงก็น้อยมูลค่าโดยรวมทั้งหมด 3.5 ล้าน ไม่ถือเป็น รูปแบบฟังก์ชันในการเทรดที่ดีนะครับผมในการเข้าถึงนะครับวันดีคืนดีอาจจะหายไปจาก หน้าจอก็ได้ใครจะไปรู้นะเพราะว่านี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับผมได้ย้ำเตือนแล้วนะคิดว่าทุกคนน่าจะ มีความที่จะ ไตร่ตรองนะครับผมได้เองระดับหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นบรรทัดฐานอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเปิดมาเกือบ 2 ปีแล้วอ่ะเกือบไม่ได้ปีเกือบ2 ปี7 3 3 5 3โอเคเกือบ2 ปีแล้วอ่ะแต่มูลค่าของมันก็ไม่ได้แบบเวอร์หวาขนาดนั้นเวอร์ ใช้คำว่าไงดีนะ หวือหวาขนาดนั้นนะแล้วก็ร่วงลงมาด้วยนะจาก 0.08 ร่วงลงมาจน 0.02 เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะ work แล้วนะครับผมไม่ผ่านฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ